สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้กะมาลกก้าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อคืนนี่ฝนกะตกเลยเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาลกก้าดำนาอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่หยุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายได้เนาะพี่น้อง ก้าก็เหลือตาเดียวนี่แหละพี่น้อง กะลกแล้วกะดำนากะยังอันงานใหญ่หนึ่งหั้นแหละ ประมาณ 2 มื้อก็น่าจะแล้วเนาะ โอเคพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเนาะ อันนี้ข้าวตอนเฮาอันสูบน้ำดำแถวโน้น บางช่วงมันแดดๆ บางหันเนาะพี่น้อง ก็เขียวเลยเนาะ นี่เด้ อันนี้ก็คืออันตาก้าที่เฮาจะลกมื้อนี้หั้นแหละพี่น้อง อันนี้คือรอบสามของการดำนาเนาะพี่น้อง หยุดไปสามรอบเพราะว่ารอก้า บัดนี้ก้ามันก็พอดำเลย ก้ามันใหญ่ มันแบบพอดำเลยเนาะ บ่าวจอนกับบ่าวพรเพิ่นก็ลกอยู่เด้พี่น้อง ลกง่ายอยู่บ่ก้า
ง่ายอยู่ สบายดีพี่น้อง
ไคอยู่มันลกง่ายเนาะพี่น้อง ก้ากำลังงามเลยเนาะ กำลังเป็นกีบแบบพอดีดำเลย ฝนตกใส่ก็มีน้ำพอดีเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวพร สาวแพรกับบ่าวลาว อันเดี๋ยวเพิ่นมาตำลังเนาะ กับสาวแพน ลกแล้วกะน่าสิมื้ออื่นบ่หรือมื้อแลงดำก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ยังนาไฮ่หนึ่งสองไฮ่เทิงตะกร้าแหละเนาะ ถ้าลกก้าออกเบิดก็ดำใส่ตะกร้านำ ก็แนมสิลกออกเบิด เบิ่งก่อนว่าอัน แม่เพิ่นว่าลองลกเคิ่งตาก่อนว่ามันสิได้จักมัด เพราะก้ามันกะ บางตามันกะอยู่ที่ว่าก้าถี่ก้าห่างเนาะ แถวโน้นก็เขียวเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เด้ รอบสามแล้วคือสิรอบสุดท้ายแล้วแหละอันนี้เนาะ ดำมื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้วแล้วแหละพี่น้อง ฝนก็บ่ตกหลายมื้อ เฮาก็สิตกมื้อคืนนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกตอนแลงวันที่ 5 หลังจากที่ว่ารอฝนมาแต่เหิงเนาะ สาวจ่อยทางพุ้นก็ได้ มาลกก้าอีกพี่น้องเอ้ย พู้นไฮ่นาแถวเฮาดำก่อนกับพี่น้อง แถวลุ่มพู้น บ่อนที่เฮาจะดำกะพู้นพู้ ทางพู้น ยังไฮ่บักใหญ่หนึ่งเนาะ เป็นงานขี้ทรายพี่น้อง โอเคพี่น้อง ข้อยกะสิขอโตไปหาลกก้าก่อนเนาะ ลกก้าก่อนพี่น้อง น้ำมันก็บ่หลายปานใดเนาะ บางบ่อนก็คันบ่มีน้ำซ้ำ ไคอยู่ก้าตานี่ลกง่ายเนาะ มันบ่ได้หยาบแล้วก็บ่ได้ขาดพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้สิได้จักมัดเนาะพี่น้อง ตั้งถอยอยู่ หญ้าก็มี ลกมาบ่เฮิงปานใดก็ได้ก้าจักมัดแล้วเนาะนี่ บ่าวลาวกับเอื้อยเพิ่นก็ไปทางนอกยังบ่ได้มาเนาะพี่น้อง สาวแพนก็ไปหาหน่อไม้มาแกง มาไว้ต้มไว้ถ่าแกงกินเที่ยงเนาะ ลกมาเฮิงเติบแล้วเนาะพี่น้อง กล้ากะเรือ มาฮอดเครื่องตาซ้ำเนาะ เพราะว่าลกยาวไปพี่น้องเลย นี่ ตอนนี้ก็แดดละได้กล้าอยู่ประมาณ80ปลายหมัดนี่แหละพี่น้อง นี่ดิกล้าก็ได้เนาะ นี่ก็จักโมงเลยใกล้สิขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็ลงมาลกน้ำ ต้นน่ะเหี่ยวแล้วพอดีสิไปหาหมัดเนาะ มันแดดฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ตอนนี้ก็แดดแห้งเลย โอ้โหสิตกอีกหรือบ่มื้อนี้เนาะ ก้าก็งามอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวนี้มันบ่มีน้ำ
ปล่อยอยู่เนาะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่ออยู่มันหันบ่มีน้ำ
ปล่อยตุกเตะ
สาวจอย
แดดแห้งเลย
ถ้ามันมีน้ำนี่ลกควากควากก็ได้ แต่ตัวบ่มีน้ำนี่ก็
หยาบๆหน่อยหนึ่ง
มันก็อยากเปิ่มดินอีกเนาะ
เตะแตกอยู่เนาะ
มันไปเลยไปปะบ่แตกได้
มีแต่แถวแจมันพี่น้องน้ำก็ได้ มัดแล้วขึ้นได้มันเพชรนะ
พอได้จ่อย
แต่มันเรือบ่ บ่ได้ลกเบิดตาเนาะพี่น้องเพราะว่าหน้าเรือให้ใหญ่หนึ่งยัดแบบว่าก้าเรือแล้วมันบ่มีบ่อนดำเพราะว่าใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
ลกมาไหน
ถ้าแม่นบ่หยุดรอกานี่แล้วแล้วพี่น้องปันนี้
หยุดแล้วก็ หยุดแล้วคนอีก
แม่เพิ่นมัดก้าเนาะ
หาเหนียว
น้ำแส่ก้าน่ะก็บกลงบกลงเลย
หางลำไยก็ยังบ่สุก
นี่ยังว่าคือหนักๆโอ้มาเขียบ
มาเขียบมันนักมาเขียบ
พ่อนั่นเนี่ยเข้าลงเลยนะ
พอแล้ว มาเขียบพี่น้อง
เพราะแล้วมันแดดเนี่ย
มาเขียบยังบ่สุกยังบ่ตีตาเนาะ
ดำลองเบิ่งก่อนเนาะว่าแต่มัน
ยังหมากน้อยกัน
เลือหน่อยเลือหลายทำไง
ดำลองเบิ่งก่อนถ้าเกิดบ่พอจังลกใส่ถ้ามันเรือแล้วเสียดายก้าพี่น้องก้าบ่มีบ่อนดำเพราะว่า หน้ายังงานบักใหญ่หนึ่งเนาะแต่ว่าก้ามันก็ได้หลายแล้วพุ่นเนาะ แม่เพิ่นก็มัดอยู่ มัดเบิดนี่ก็แฮงได้หลายมัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตานี่
โอ้ยคิวใบมะเขียบได้ไปต้องมะเขียบแล้วคิวใบมัน ใบน้อยหน่านะพี่น้อง
มันแห้งนักหมากแห้งไปดึงมัน
คิดว่าบ่มีหมากสะดอกแนมบ่เห็นบ่เห็นหมาก
หมากมันตามหนัก
แต่หลายมัดเลยพี่น้องเลี้ยนกำอยู่นะหันก็ยังบ่ได้มัดซ้ำ ฮะก้าก็เรือบ่ฮอดเครื่องตาดอกนี่เด้ แต่ว่าเฮาก็สิพอแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยัดก้ามันเรือ ถ้าเกิดว่าอันหน้ายังลายไห้ยังเพราะว่าเนาะ ลกได้ลายเท่าใดแห่งดี แต่ว่าอันนี้แบบ หน้าเรือไห้เดียวนะพี่น้องเอ้ย เข้าแถวนี้ก็เขียวอยู่พี่น้อง แถวเทิงนี่ก็ เริ่มแตกกอแล้วเนาะเริ่มงามแล้วทีนี้ เริ่มเป็นกอใหญ่แล้วข้าว ดำอีกมื้ออื่นก็น่าสิแล้วนะเนาะหรือว่าคำบ่แล้วก็มื้อฮื้อแหละพี่น้องเพราะว่างานใหญ่ก็บ่ฮู้ว่าสิดำจักมื้อก็บ่ฮู้เนาะ
สองมือคนแหละ พักหนึ่ง
บ่าวพรกับบ่าวจรเพิ่นก็ขึ้นนะงานผัดงานดำยากซะพี่น้องเอ้ยมันเป็นขี้ทรายเป็นบนทางน้ำไหลซะเนาะ เป็นขี้ทรายล้วนๆเลย อยู่ห่มกกม่วงม่วง อ้าหมักลำไยก็มี หมักลำไยพั่วนี่เบิ่งแน่
อืม
แต่ว่าน่าจะยังบ่สุก
ซิมมึงดู เอ็งซิม
มี
โอ้ย
ทั้งกกม่วงมีทั้งกกหมักลำไยนี่นั่นนี่
มันแข็งเลย
แล้วก็มีกกมะเขียบนำเลย กกมะเขียบงามันเอ็นลงมา
กินเบิ่งก่อนพี่น้อง
ในยังบ่ดำซ้ำบ่จัก
ค่ะ
หมักลำไยน้อยเนาะนี่ มีนวลเติบเลยได้
มันลายเลย
นวลลายป่ะ
มันใกล้สิสุกเลย
อันใหญ่ๆนะ
อันนี้ให้ได้
เออ
มันขึ้นหน่วยน้อยซะ
เอ้ามันงำ
เออหมักลำไยหน่วยใหญ่ๆคือซื้ออยู่หลักสามเลยเนาะ
มันเด้เฉพาะ
ยังบ่สุกเนาะในกำลังเริ่มออกเป็นสีเป็นบ่ ยังบ่สุกครับ
สีดำๆเหี่ยวใช่ปะ
ครับแม่นอัน มันบ่งามนี่มันเป็นลายแล้วอันนี้มัน ต้นไม้มันซุ่มมันอีมันใกล้กันโพดบางเลยพี่น้อง ต้นมะม่วงต้นลำไยบางต้นมันก็บ่เป็นหมากมันเขาเอิ้นว่ามันงำกันโพดเนาะ มีถูกสารพัดต้นนี่นี่ เบิ่งแม่เพิ่นมัดก้าเนาะ เขาก็สิขึ้นสิพอเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าดำเบิ่งก่อนมื้ออื่นเนาะถ้าเกิดว่าขาดละเล็กละน้อยก็ลกตื่มใส่ ขาดจักหมัดจักหมัดประมาณนี้ แบบอย่ามันเรือลายโพดเลย ก้าก็งามงามซะมันก้าแถวหลุมตอนดำนาใหม่ๆนะเนาะ จะได้เสียมเสาะเอานะ ยากก้าแถวหลุมก้าแถวโน้นนี่แบบลกสบายแถวนาโน้นน่ะ มันตกบ่เฮิงอะเด้แถวหลุมน่ะก้ามันแก่โพด มันเป็นขี้ตมแนวเลยยากนะ เบิ่งเพิ่นมัดก้า ผู้ชายเพิ่นก็ขึ้นแล้วเนาะ ถ้าแพนเพิ่นก็หาต้มหน่อหมอกหน่อไม้ มาแต่หาหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่อไม้ท่าแล้วพี่น้อง
หิวข้าวพี่น้อง
แกงกินเที่ยงพี่น้อง
มันดินใกล้หูปูน
อ่อนบ่นาให้นี่บ่ เป็นก้าเรือเสียดายเลยนี่เนาะ ก้างามบ่เลยก้าลกก็ลกสบาย
พี่กะ
ว่าเฮาก็สิขึ้นพักเที่ยงเลยเนาะ คาบแรงลังเถื่อก็สิได้ดำนาเนาะพี่น้องเพราะว่าก้าเฮาก็อย่าลก คำว่าบ่พอจังสิตื้มอีก คาบแรงดำแล้วก็มื้ออื่นดำอีก ถ้าได้ดำตอนแรงมื้อนี้ ขึ้นไปพักผ่อนแล้วก็ประมาณ3 โมงลงมาดำนี่ แล้วก็ดำอีกมื้ออื่นเบิดมื้อก็น่าสิแล้วเนาะ ฝนบ่ได้แฮงติ คือน้ำบ่หลายเมื่อคืนนี้
แฮงในเมื่อคืนนี่ค่ะ
อยู่นาเฮานี่นะ ตอนนี้ก็สิขึ้นแล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ เฮาก็สิขึ้นเที่ยงแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง